ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีพี่น้องที่อยู่ที่คริสตจักรเขาหินซ้อนและพี่น้องที่รับชมผ่านทางไลฟ์ที่บ้านด้วยนะครับขอบคุณพระเจ้าที่อีกหนึ่งครั้งที่มีโอกาสแบ่งปันในช่วงเช้านะครับเช่นเคยครับตื่นเต้นเหมือนเดิม ขอบคุณพระเจ้านะครับ พี่น้องครับเช้านี้ผมมีคำถามมาถามพี่น้อง พี่น้องคิดว่า เราสามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยความคิด ชีวิตของเราได้ไหมครับ หลายคนบอกว่าได้นะครับ แต่อาจจะมีอีกหลายคนบอกว่า อาจจะไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นของเขาแบบนี้แหละ แบบเนี้ยเปลี่ยนไม่ได้หรอก หรืออาจจะพูดกับตัวเองว่าเราก็เป็นของเราแบบเนี้ยมาตั้งนานแล้ว ฉันก็เป็นของฉันแบบเนี้ย พี่น้องครับ บางทีการที่เราได้อยู่กับคนคนหนึ่งที่ดูเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยเป็นเวลานานๆเราก็รู้สึกว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงเนี่ย อาจจะเกิดมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกสำหรับคนบางคน แต่ขอพระเจ้าเมตตานะครับพี่น้องพี่น้องครับวันนี้ ผมมี พระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดมาแบ่งปันนะครับ ถ้าพี่น้อง คิดว่าคนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่ ทำไมพระธรรมโครินธ์สองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดจึงบอกเราแบบนี้ล่ะครับว่า ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ขอพี่น้องร่วมใจอธิษฐานครับ สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาโมทนาขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ที่ข้าพเจ้าเองได้มีโอกาสแบ่งปันพระคำของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงนำด้วยที่ข้าพเจ้าเองจะพูดพระธรรมของพระองค์ ตามน้ำพระทัยของพระองค์และขอประทาน ความเข้าใจแก่ข้าพระองค์และพี่น้องเองในการที่จะเข้าใจถึงถ้อยคำของพระเจ้าด้วยในเช้าวันนี้ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับในเช้าวันนี้พระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดที่ผมจะแบ่งปันที่พี่น้องนะครับ อ่านอีกครั้งนะครับ ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วอ่านพร้อมกันดีกว่าเนาะเอาใหม่ครับ หนึ่งสองสาม ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น พี่น้องครับพี่น้องเชื่อว่าพระคัมภีร์ทุกตอน เป็นพระวจนะที่มาจากพระเจ้าใช่ไหมครับ และรวมถึงข้อที่เราได้ฟังและได้อ่านไปพร้อมกันด้วยนะครับฉะนั้นเราจึงเชื่อว่าคนเราเปลี่ยนแปลงได้อาเมนไหมครับ บางคนอาจจะเร็ว บางคนอาจจะช้า แต่ว่าคนเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้แน่นอนนะครับ เพียงแต่คนคนนั้นจะยอมเปิดใจ ยอมรับการเปลี่ยนแปลง และเขาจะใช้ชีวิตในวิถีแห่งการถูกชำระให้บริสุทธิ์โดยพระเจ้านะครับ พี่น้องครับเช้าวันนี้ผมขอยกตัวอย่าง ของสองพี่น้องนะครับคือเอซาวและยาโคบซึ่งเป็นฝาแฝดที่เรียกได้ว่ามีความโกรธกันอย่างรุนแรงนะครับ จนถึงขนาดที่เรียกว่าจะฆ่ากันเลยนะครับ อย่างที่พี่น้องหลายคนเคยอ่านกันมาแล้วนะครับ ยาโคบเป็นน้องเอซาวเป็นพี่ ซึ่งตั้งแต่ตอนเกิดมาเนี่ยเขาก็แย่งกันแล้วใช่ไหมครับว่าใครจะเกิดก่อนเกิดหลังสุดท้ายเอซาวก็เกิดก่อนเป็นบุตรหัวปีนะครับแล้วก็เป็นลูกชายคนโต พี่น้องครับสังคมยิวในสมัยนั้น สิทธิบุตรหัวปีเนี่ยหรือลูกชายคนโตเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากนะครับเพราะหมายถึงการได้รับมรดกเป็นสองเท่านะครับ แต่สิ่งที่น่าเศร้าคือเรื่องราวกลับกลายเป็นว่าเอซาว ไม่เห็นคุณค่าของสิทธินั้นนะครับเอซาวไม่เห็นคุณค่าของสิทธิบุตรหัวปีเลย เมื่อเขาหิวจัดเขาทำยังไงครับ เขายอมขายสิทธิบุตรหัวปีใช่ไหมครับ ให้กับยาโคบเพียงเพื่ออาหารชามเดียว เรื่องราวตรงนี้อยู่ในปฐมกาลบทที่ยี่สิบห้าข้อยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่นะครับพี่น้องไปศึกษาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ และในพระคัมภีร์ฮีบรูนะครับบทที่สิบสองข้อสิบหกถึงสิบเจ็ดได้เตือนเราไว้อย่างนี้ว่า อย่าให้ใครเป็นคนที่ประพฤติผิดทางเพศ หรือเป็นคนไม่นับถือพระเจ้าเหมือนอย่างเอซาว ผู้ขายสิทธิบุตรหัวปี เพราะเห็นแก่อาหารเพียงมื้อเดียว เพราะพวกท่านก็รู้อยู่แล้วว่า ต่อมาภายหลัง เมื่อเอซาวอยากได้รับพรนั้นเป็นมรดก เขาก็ถูกปฏิเสธ และไม่พบหนทางแก้ไข แม้ว่า เขาได้แสวงหาพรนั้นจนน้ำตาไหล พี่น้องครับเราเห็นอะไรจากตรงนี้ครับ มันไม่ใช่ว่ายาโคบอยากได้เท่านั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าเอซาวเอง ก็ดูถูกของประเสริฐที่พระเจ้าให้เขาคือสิทธิบุตรหัวปี สิทธิที่พระเจ้ามอบให้ เรื่องนี้สะท้อนถึงชีวิตเราทุกคนด้วยนะครับพี่น้อง บางครั้งเราเองก็อาจจะ แลกสิ่งที่มีค่าฝ่ายวิญญาณเช่นความเชื่อ ความซื่อสัตย์ หรือเวลาที่เราควรใช้กับพระเจ้าเนี่ย ไปกับสิ่งของชั่วคราวในโลก หรือความต้องการในเวลานั้นๆที่เราต้องการและเราก็ละเลยเรื่องของพระเจ้าไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเรามองย้อนกลับมาเราจะพบว่า สิ่งที่เราเลือก ถ้าไม่ใช่พระเจ้ามันดูไร้ค่าใช่ไหมครับเมื่อเทียบกับพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตานะครับที่เราจะเลือกพระเจ้าก่อน พี่น้องครับต่อมา เป็นเรื่องของพรที่อิสอัคอวยพรนะครับพรจากอิสอัคเรื่องนี้เป็นความขัดแย้งที่เรียกว่ารุนแรงมากนะครับ แต่เป็นเรื่องราวแตกต่างออกไปจากสิทธิบุตรหัวปีนะครับ เพราะเรื่องสิทธิบุตรหัวปีเนี่ยเอซาวขายเองใช่ไหมครับยอมขายให้กับยาโคบ แต่ความขัดแย้งใหญ่ของสองของสองพี่น้องเนี่ยมาจากการอวยพรของอิสอัคนะครับ ถ้าเราดูจากปฐมกาลบทที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย เราจะเห็นว่าเกิดจากการรักลูกไม่เท่ากันของ นางเรเบคาใช่ไหมครับผู้เป็นแม่ เขาจึงแนะนำให้ยาโคบเนี่ยใช้เล่ห์กล โกหกแล้วก็ปลอมตัวเพื่อพี่ไปเข้าไปรับพรแทนเอซาวใช่ไหมครับ เรื่องนี้เป็นการทำผิดจริงๆนะครับ เรื่องนี้ จากการทำผิดแล้วก็ทำให้เกิดบาดแผลใหญ่ในครอบครัวด้วยนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือท่ามกลางความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ย พระเจ้า ยังใช้เรื่องราว เรื่องราวที่เกิดขึ้นตามพระประสงค์ของพระองค์ ที่พระองค์ประสงค์จะให้สำเร็จนั้นสำเร็จตามพระประสงค์ของพระองค์ที่กำหนดไว้ในโรมบทที่สิบข้อสิบหกที่อธิบายชัดว่า และไม่ใช่เท่านั้น แต่ว่านางเรเบคาก็ได้มีบุตรสองคนจากสามีคนเดียว คืออิสอัคบรรพบุรุษของพวกเรา แม้ก่อนบุตรนั้นเกิดมา เขายังไม่ได้ทำดีหรือชั่ว เพื่อพระประสงค์ของพระเจ้าในการทรงเลือกนั้นจะตั้งมั่นคงอยู่ ไม่ใช่ตามการประพฤติ แต่ตามซึ่งพระองค์ทรงเรียก พระองค์จึงตรัสแก่นางนั้นว่าพี่จะปฏิบัติน้อง ตามที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า ยาโคบนั้นเรารัก แต่เอซาวเราชัง ถ้าอย่างนั้นเราจะว่าอย่างไร พระเจ้าทรงไม่ยุติธรรมหรือ พระเจ้าทรงไม่ยุติธรรมหรือเปล่า พระองค์ ตรัสกับโมเสสว่า เราประสงค์จะกรุณาใคร เราก็จะกรุณาคนนั้น และเราจะเมตตาใคร เราก็จะเมตตาคนนั้น เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งจึงไม่ขึ้นกับความตั้งใจ หรือความมานะของมนุษย์ แต่ขึ้นอยู่กับพระเมตตาของพระเจ้า พี่น้องครับ นี่ไม่ใช่ว่ายาโคบจะเก่งกว่าพี่ชายนะครับหรือว่าเอซาว เลวกว่ายาโคบ แต่เป็นเพราะพระเจ้าทรงเมตตาและทรง เลือกพระประสงค์ของพระองค์จึงสำเร็จ และนี่คือข่าวดีสำหรับเราทุกคนด้วยนะครับ พี่น้องครับชีวิตเราพระเจ้าทรงเลือก ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเราความสมบูรณ์แบบของเรา หรือ ความผิดพลาดของเราแต่ขึ้นอยู่กับพระเมตตาและพระคุณของพระเจ้าเอเมนไหมครับเราขอบคุณพระเจ้านะครับ พี่น้องครับพระเจ้าทรงมีเวลา และพระองค์ทรงมีวิธีการที่จะเปลี่ยนแปลงเรานะครับ เรื่องราวของยาโคบคือการที่เขาได้พบกับพระเจ้าจริงๆที่เบธเอลนะครับ ผ่านทางนิมิตในความฝัน ตรงนี้อยู่ในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ สิบห้า นะครับ พระเจ้าได้ประทานพระสัญญากับยาโคบว่าอย่างนี้นะครับ นี่แน่ เราอยู่กับเจ้า เราจะพิทักษ์รักษาเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไป เราจะนำเจ้ากลับไปยังดินแดนนี้ เพราะเราจะไม่ทอดทิ้งเจ้า จนกว่าเราจะทำตามสิ่งที่เราพูดไว้กับเจ้า นี่คือพระสัญญาของพระเจ้ากับยาโคบนะครับ เมื่อเขาตื่นขึ้นมาพระคัมภีร์บันทึกว่ายาโคบกลัวนะครับ พี่น้องครับพระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงยาโคบด้วยความรักของพระองค์ แม้ว่าแม้ว่าเขาทำผิด แต่พระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะทรงอยู่กับเขา ไม่ทอดทิ้งเขา ปกป้องเขา และนำเขามาจนกว่าและนำเขาจนกว่าคำพระสัญญาที่พระองค์ทรงให้ไว้กับอิสอัคบิดาของเขาจะสำเร็จนะครับ พี่น้องครับอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งที่เกิดขึ้นกับยาโคบนะครับเมื่อตอนที่ยาโคบ เดินทางไปอยู่กับลุงลาบันนะครับ เมื่อไปอยู่กับลุงลาบันยาโคบก็ เกิดความรักลูกสาวของลุงลาบันที่ชื่อว่าราเชลใช่ไหมครับที่พี่น้องอ่านมา ยาโคบ ต้องยอมทำงานเจ็ดปีใช่ไหมครับเพื่อที่จะได้ราเชล แต่สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ถูกหลอกนะครับถูกลุงลาบันหลอกต้องทำงานต่ออีกเจ็ดปี เพื่อที่จะได้นางราเชลนะครับ แต่ว่ายาโคบ ทำงานสิบสี่ปีเนี่ยพระคัมภีร์ยาโคบถือว่าเป็นน้อยวันมากเพราะอะไรครับ เพราะว่าความรักใช่ไหมครับยาโคบรักราเชล พี่น้องเห็นอะไรตรงนี้ไหมครับ คนที่เคยหลอกคนอื่น สุดท้ายยาโคบก็ถูกหลอกเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่เพื่อแลกกับความรักที่มีต่อราเชลนะครับยาโคบเปลี่ยนจากคนที่ใจร้อน หรือเป็นคนเจ้าเล่ห์ หรืออาจจะอยากได้ความสำเร็จเร็วๆเนี่ยกลายเป็นคนที่ยอมอดทนรอถึงสิบสี่ปี เพื่อที่จะได้นางราเชลคนที่เขารักมาเป็นภรรยาใช่ไหมครับ พี่น้องครับยาโคบค่อยๆถูกเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดคือเมื่อเขาตัดสินใจที่จะกลับไปหาพี่ชายของเขาคือเอซาวใช่ไหมครับ ดูตรงนี้มันเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากๆเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเอซาวเคยตั้งใจที่จะฆ่าเขาจนยาโคบต้องหนีออกจากบ้านมาอยู่กับลุง แต่การตัดสินใจครั้งนี้ ยาโคบก็เดินทางกลับไปหาเอซาวจริงๆ แต่ในระหว่างเดินทางกลับไปเนี่ยยาโคบก็ได้ยินข่าวว่าเอซาว ก็กำลังเดินทางมาหาเขาเหมือนกัน แต่ไม่ใช่มาคนเดียว ไม่ใช่มาสองคนด้วยไม่ใช่มาสิบแต่มากับคนอีกสี่ร้อยคน พี่น้องคิดยังไงครับ ถ้าคนเคยโกรธกัน และจะเดินทางมาพบกัน แล้ว นำคนมาอีกสี่ร้อย คิดดีไม่ได้เลยใช่ไหมครับตายแน่ๆ ผมเชื่อว่ายาโคบก็คิดอย่างนั้นด้วยนะครับ น่าจะกลัวมากด้วย เขาจึงแสวงหา และอธิษฐานทูลต่อพระเจ้าใช่ไหมครับจนกระทั่งเขาพบพระเจ้าที่ตำบลเบนีเอล และพระเจ้าทรงเผชิญหน้ากับเขา พระองค์เปลี่ยนชื่อเขาจากยาโคบที่เดิมแปลว่าถูกจับส้นเท้าหรือขยายความแปลเป็นอีกอย่างหนึ่งคือผู้หลอกลวงหรือผู้แทนที่เนี่ย มาเป็นที่ชื่อเปลี่ยนชื่อเขาเป็นว่าชื่อว่าอิสราเอลนะครับซึ่งแปลว่า ผู้ต่อสู้กับพระเจ้าและชนะ พี่น้องครับพระเจ้ากำลังเปลี่ยนแปลงตัวตนของยาโคบนะครับ ไม่เชื่อด้วยกำลังของเขาเอง แต่ด้วยพระหัตถ์ ด้วยพระเมตตาและด้วยพระคุณความรักของพระเจ้านะครับ พี่น้องครับ การเดินทางของยาโคบก็เดินทางมาจะถึงพี่ชาย ยาโคบได้แสดงออกถึงความถ่อมใจนะครับเมื่อเขาจัดขบวนทรัพย์สินของเขาและครอบครัวของเขาที่ทยอยออกไปพบยาโคบเป็นเป็นเป็นกองกองนะครับ เพื่อพยายามอะไรครับพยายามบรรเทาความโกรธของพี่ชายใช่ไหมครับ เขายอมเสียสละ สิ่งของทั้งหมดเพื่อรักษาชีวิต และก็เพื่อความสัมพันธ์ เมื่อตอนที่เขาพบพี่ชาย เขาก้มลงกราบพี่ชายถึงเจ็ดครั้ง แสดงออกว่าเขาถ่อมใจและยอมจำนน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับพี่น้อง เรียกว่าเกินคาดเหมือนกันนะครับ ในปฐมกาลบทที่สามสิบสามข้อสี่บอกเราว่าแต่เอซาว วิ่งออกไปต้อนรับ กอด และซบหน้าลงที่คอจูบเขา ต่างก็ร้องไห้ ตรงนี้ไม่ใช่เพียงการให้อภัยของเอซาวเท่านั้นนะครับพี่น้อง ผมมองว่านี่คือการช่วยเหลือจากพระเจ้าด้วย พระองค์ทรงทำให้ความโกรธความขมขื่นในใจของเอซาวเนี่ยหายไป พระเจ้าทรงควบคุมสถานการณ์ และเยียวยาหัวใจที่แตกสลายของ เอซาว และของทั้งสองฝ่ายด้วยจนมาสู่การคืนดีกันได้ พี่น้องครับดังนั้น สิ่งที่เราเห็นไม่ใช่เพียงเรื่องของสองพี่น้องนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นคือพระคุณ ความรักของพระเจ้า ที่เปลี่ยนแปลงคนสองคนจากความกลัวของยาโคบ และเปลี่ยนแปลงความโกรธความขมขื่นของเอซาว กลับกลายเป็นการกอดการร้องไห้ และการกลับคืนดีกันนะครับ พี่น้องครับพี่น้องว่าอะไรที่จะเยียวยาบาดแผลในใจของเราได้ครับ แน่นอนครับความรัก ความรักของพระเจ้า ในหนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อแปดบอกเราอย่างนี้ว่าเหนือสิ่งอื่นใด ก็คือจงรักกันและกันให้มาก เพราะความรักให้อภัยบาปมากมายได้ครับ พี่น้องครับมันไม่สำคัญว่า บาปนั้นจะใหญ่หรือเล็กนะครับ มันไม่สำคัญว่าบาปนั้นจะมากหรือน้อยด้วย แต่สำคัญว่าความรักนั้นมีมากเพียงพอหรือเปล่าครับ พี่น้องครับเรื่องราวของยาโคบและเอซาวทำให้เราเห็นว่า คนที่ดูเหมือนว่าไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะครับ ไม่ใช่ด้วยความพยายามของตัวเอง ไม่ใช่ด้วยเหตุผลของมนุษย์ แต่เพราะความรักของพระเจ้า ที่ทำงานในใจของพวกเขาทั้งสองนะครับ ยาโคบจากคนที่เคยหลอกลวงกลายเป็นคนที่ยอมเสียสละ เอซาวจากคนที่โกรธแค้น กลายเป็นคนที่ยอมให้อภัย สองพี่น้องจากความแตกแยกกลับกลายเป็นการคืนดี การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นไปได้แน่นอนครับเพราะพระเจ้าทรงรักและทรงควบคุมทุกสิ่ง พี่น้องครับดังนั้นถ้าใครคิดว่า คนที่เราเห็นหรือใครก็ตามที่เราเห็นอยู่เนี่ย เปลี่ยนแปลงไม่ได้หรือว่าคิดว่าฉันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอก หรือถ้าพี่น้องมี คนในครอบครัวเพื่อนหรือคนใกล้ชิด ที่เรามองว่าอย่างเงี้ยเปลี่ยนแปลงไม่ได้แน่ๆเลยอยากให้พี่น้องคิดใหม่นะครับ ขอให้เรื่องนี้เตือนใจเราว่าไม่มีใครที่พระเจ้าเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ไม่ว่าเราหรือเขา ถ้ายอมให้พระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลง เพราะพระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงเราผ่านความรักของพระองค์ได้เสมอเอเมนไหมครับ พี่น้องครับพระเยซูตรัสไว้ในยอห์นบทที่สิบสามข้อสามสิบสี่ว่า เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่าน คือให้รักซึ่งกันและกัน เรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไร ท่านจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น และในสองโครินธ์บทที่ห้าสิบเจ็ดยืนยันกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น พี่น้องครับความรักของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงได้ทุกชีวิตเอเมนไหมครับ พระองค์เปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความมั่นใจ เปลี่ยนความขมขื่นให้กลายเป็นการให้อภัย เปลี่ยนความบาป ให้กลายเป็นการให้ชีวิตใหม่ในพระคริสต์ พี่น้องครับวันนี้ ขอให้เราที่จะเปิดใจต้อนรับ ยอมให้พระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นเจ้าชีวิตของเราจริงๆครับ พระองค์ก็สามารถเปลี่ยนเรา และใช้เราเป็นผู้นำความรักนี้ความรักแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ไปสู่ผู้คนอีกมากมายที่รอความรักของพระเจ้าอยู่นะครับ ขอให้พี่น้องอธิษฐานร่วมกันครับ สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ที่ดำรงในเรา เราได้เห็นความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผู้ทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ลงมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ในขณะที่เรา กระทำบาปพระองค์ทรงตายเพื่อเรา ขอความรักที่ยิ่งใหญ่นี้ เข้ามาครอบครองอยู่ในจิตใจของเรา ให้เราสัมผัสถึงความรักที่เที่ยงแท้นี้ และสามารถส่งต่อความรักของพระองค์ต่อผู้คนอีกมากมายที่รอความรักแท้นี้อยู่ ขอพระเจ้าทรงนำเราที่เราจะรู้ว่า ไม่มีอะไรที่พระองค์ทรงทำไม่ได้ ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าพบกับพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาทรงนำเราด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน